อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกับผมสำหรับวันนี้นะครับในสุดครับเราก็ได้กลับมารีวิวกันแล้วครับกับหุ่นจากดันบอลเซนกินะครับนั่นก็คือเจ้านี่นะครับ lbx Lucifer นั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกกันว่าลายที่เราจะรีวิววันนี้ครับเทียบเท่าได้กับ MG นะครับของกันพลาครับเพราะว่ามันละเอียดมากๆครับแล้วก็เป็นโครงนะครับที่ต้องติดเกราะเข้าไปถึงจะกลายเป็นหุ่นที่เสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งตัวนี้ครับต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาแล้วครับมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นครับจุดแรกที่ทุกคนน่าจะสังเกตกันนะครับก็คือในส่วนของชื่อครับเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อว่าลูซิเฟอร์นะครับแต่หน้ากล่องเขียนว่าเนเมซิสสาเหตุครับมาจากว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อนะครับจากลูซิเฟอร์เป็นเนเมซิสเนื่องจากเหตุผลทางศาสนานะครับซึ่งโอเคอันนี้ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าผมขอเรียกด้วยชื่อที่ถนัดนะครับก็คือลูซิเฟอร์ครับโอเคทีนี้เนี่ยเจ้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่นะครับ hyper function นะครับถามว่าต่างกับ lbx ธรรมดายังไง lbx ธรรมดาครับที่เรารีวิวกันไปแล้วคือตัวมิเชลโอเลเกียนเนอะจะเป็นเหมือนกับเอาชิ้นส่วนประกบให้กลายเป็นหุ่นเลยแต่ว่าตัวนี้ครับก็ต้องต่อโครงก่อนแล้วค่อยเอาชุดเกราะครับประกบเข้าไปจนกลายเป็นหุ่นนะครับผม โอเคมาดูกล่องกันต่อนะครับเจ้านี้ครับคือ lbx Lucifer นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดพอจะเคยอ่านเรื่องแบบนี้มาก็รู้ว่าเขาเป็นเทวดาตกสวรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ครับก็เลยเป็นเทวดาตกสวรรค์นะครับเป็นกรอบแบบพาลาดินเลยแต่ว่าจะมีเขาเป็นเขาปีศาจนะครับซึ่ง ช่างเท่อะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นโอเคบอกตรงๆเลยกันว่าตัวนี้นะครับเป็น lbx ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ดูมาทั้งหมด100กว่าตอนนะครับโอเคครับผมดาบอาวุธก็เป็นดาบโล่นะครับเท่จริงๆส่วนฉากหลังครับตรงนี้จะเป็นท่าไม้ตายของเขานะครับชื่อว่าท่า Seraphic Wing นะครับก็คือเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกันตอนเรารีวิวนะครับผมเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายด้วยแล้วก็ข้างๆครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นโครงมาให้นะครับซึ่งอันนี้โครงทำสีแล้วนะแล้วก็ประกอบให้กลายเป็นชุดเกราะเอาประกอบเกราะเข้าไปกลายเป็น lbx ได้นะครับโดยที่โอเคโครงขยับได้แยกสีต่างๆชัดเจนเรียบร้อยนะครับซึ่งแยกสีดีจริงๆครับตัวนี้แล้วก็มี decal มาให้ครับมีมือให้หลายแบบนะครับแล้วก็อาวุธมี2อย่างครับดาบโล่ครับชื่อ Nemesis Shield ส่วนดาบครับมีชื่อว่า Edge of Heaven นะครับผม ตรงนี้นี่คือ สุดยอดมากนะครับส่วนข้างๆครับก็ต้องบอกครับว่าจะเป็น story เล็กๆน้อยๆของตัว Nemesis นะครับว่าโอเคเป็นเทวดาสวรรค์นะครับที่ใช้พลังของปีศาจนะครับโดยที่ในเรื่องเนี่ยครับจะเป็นหนึ่งในหุ่นบอสนะครับที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็คือสเปคหุ่นครับเทียบได้เท่ากับพวกเซนอนหรือโอดินเลยนะคือเป็นหุ่นระดับ top tier ละแต่ว่าในเรื่องครับคือตอนแรกเนี่ยโผล่มาฝีมืออลังการมากพวกเพจเนี่ยสู้ไม่ได้เลยแต่สุดท้ายก็คือพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าพวกบันกับฮีโร่บันเนี่ยเก่งขึ้นแล้วนะครับจินก็ด้วย ส่วนนี้ก็เป็นชื่อท่าไม้ตายครับแน่นอนว่าโดนเปลี่ยนชื่อท่ากันแล้วให้กลายเป็นท่าชื่อไรบิงเกอร์นะครับผมโอเค กล่องก็จะประมาณนี้นะครับคือแค่กล่องก็สวยแล้วนะครับผมตัว original เนี่ยออกมาปี 2013 นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยออกมาในปี 2020 นะครับโอเคเรียบร้อยทีนี้มาดูตัวของเล่นกันดีกว่าครับตัวของเล่นเนี่ยผมอยากให้ดูจุดหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มต่อกันนะก็คือในส่วนของพลาสติกครับโอเค คือพลาสติกอันนี้เนี่ยครับต้องบอกว่ามันเป็นพลาสติกที่ถูกเคลือบด้วยสารอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้นะแต่พอเคลือบด้วยสารตัวนี้ครับมันทำให้พลาสติกเนี่ยมันกับ เอาอาร์คไนท์หั่นปุ๊บปืดปืดจบนะครับไม่ใช่แบบไม่มีรอยเหลือเลยนะครับจงพลาสติกสีเขียวสีเหลืองสีขาวเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับได้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่ราคาตอนนี้ไม่แพงด้วยนะครับเพราะงั้นbandai ครับได้โปรดทำอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับผม โอเคเพราะงั้นเนี่ยเรามาเริ่มเลยดีกว่าอ่ะก็นี่นะครับตัวโครงซึ่งตัวโครงเนี่ยก็คืออิงจากในเรื่องเลยนะครับก็สามารถถอดตรงนี้มาครับเพื่อดูตัวที่เหมือนกับเป็นตัวสเปคเครื่องภายในได้นะครับผมแต่ว่าเป็นพลาสติกสีเดียวนะโดยที่โครงครับจริงๆว่ามันมีจุดขยับที่ดีมากๆนะแล้วก็เรียกว่าขยับครับได้ดีกว่า SDCS อีกนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้รีวิวโครงนะครับมันจะเสียเวลามากเพราะงั้นเอาไว้โอกาสถัดไปนะเดี๋ยวผมจะรีวิวโครงนะครับโอเค โครงเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มต่อเลยดีกว่าก่อนนี้ก็ถอดขานะครับอาจจะที่บอกรีวิวโครงเมื่อกี้ครับก็คงจะไม่ได้เป็นรีวิวอะไรยาวๆนะก็อาจจะวันนั้นอาจจะลง2วิดีโอนะครับตัวโครงอันนึงแล้วก็ตัวของ lbx ตัวอันหนึ่งนะครับผมโอเคก่อนเดินใส่เท้านะครับซึ่งค่อนข้างที่จะแน่นนะครับโอเคใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ โอเคทีนี้ถัดไปก็เป็นส่วนของขานะครับซึ่งขาเนี่ยคือประกบเข้าไปได้เลยนะครับโดยที่ขาครับจะทำการแยกซ้ายขวาชัดเจนเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่ไม่เข้าแสดงว่าผิดข้างนะครับโอเคแล้วก็ข้างบนนะครับใส่ชึบเข้าไปแบบนี้อ่ะไม่ใช่สิข้างบนจะต้องใส่ข้างหลังก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ประกบเข้าไป ชึบ เรียบร้อยนะครับผมโอเคอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับใส่ ชึบ แบบนึงนะครับไม่เข้าเพราะผมใส่ไม่ตรงเฉยๆนะครับไม่ได้แปลว่าผิดข้างแต่อย่างใดนะครับ โอเคใส่ชึบโอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ใส่ข้างหลัง อันนี้ใส่ข้างหน้านะครับโอเค ท่อนล่างครับใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ประกบตรงนี้ลงไปซึ่งจุดนี้จะไม่มีแยกซ้ายขวานะครับจะเหมือนกันหมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ไม่ค่อยแน่นเลยผมขอ กดให้แน่นนิดนึงโอเคได้ละ นะครับข้างหนึ่งใส่เข้าไปชึบ โอเค ตอนนี้ขาสองข้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับติดเกราะกันเต็มที่แล้วถัดไปก็เอวครับซึ่งส่วนเอวนี่ใส่ลำบากนิดนึงนะก่อนอื่นก็ยกแขนขึ้นส่วนนี้นะครับ ใส่ข้างชึบ ส่วนนี้ใส่ข้าง ชึบโอเคอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับใส่เข้าไปชึบ แล้วก็ถัดไปจะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับใส่ โอเคเรียบร้อยนะครับเกาะขาซึ่ง กลายเป็นคนละตัวนะครับตอนนี้โอเคถัดไปเกาะ body ครับซึ่งเกาะ body เนี่ยจะต้องบอกว่าใส่ยากนิดนึงนะแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับเพราะงั้นเนี่ยวิธีการใส่คือผมจะต้องค่อยๆใส่นะครับอันนี้อาจจะเสียเวลาสักเล็กน้อยนะครับ ชึบ โอเค ใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บกดนิดนึงนะครับแล้วค่อยเอา body วางกดลงไปให้มันตรงนะครับ ได้ไหมเอ่ยโอเคได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้างหลังครับใส่เข้าไป ชึบ ประกบ ให้แน่นนะครับส่วน body เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ส่วนแขนจะไม่มีแยกซ้ายขวานะครับ อันนี้ใส่ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ใส่เข้าไป มีรูบอกชัดเจนนะครับ ว่าใส่ตรงไหน ตรงนี้ก็ประกบ ชึบ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยใช่ลืมไปเลย ท่อนบนนะครับ ผมลืมดูไปแล้วท่อนบนต้องต่อยังไง รอแป๊บหนึ่งนะใช่ แล้วก็ตัวต่อนะครับ เหมือน MG เลยนะครับ 4 ล้วนนะครับ โอเค เห็นละว่าข้างบนใส่ยังไงนะครับ เราจะต้องนำจุดที่ไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่มีนูตัวนูนเนี่ยครับ ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ค่อยจุดที่มีตัวนูนครับ ใส่ตามนะครับ คือตัวนี้ โอเค ใส่เข้าไป กดให้แน่นนะครับ เมื่อกี้ผมพลาดเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ อีกข้างหนึ่งใส่เหมือนกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ ชุบ ไม่เข้า เกือบหล่นเกือบหล่น โอเค แล้วก็จุดนี้ก็ใส่เข้าไป ชึบเรียบร้อยนะครับ เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แล้วก็ส่วนไหล่ครับก็คือประกบ เข้าไปข้างๆนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็สวมหัว ชึบ นั่นเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ เสร็จแล้วนะ แบบยังไม่มีอะไรนะครับ จริงๆแบบว่าเท่านี้ก็เท่มากๆแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ปีกครับรูอยู่ข้างหลังเนอะซึ่งพอใส่ปีกตัวนี้ครับทำให้เจ้าลูซิเฟอร์นะครับเป็นหนึ่งใน lbx ที่สามารถบินได้ด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะบินออกมาครับเวลาสู้ชึบ ชึบโอเคกางปีกขึ้นครับ ซึ่งเท่านี้ครับ เดี๋ยวเก็บของตรงนี้ก่อน ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ lbx Lucifer นั่นเองนะครับผม ซึ่งโดนเปลี่ยนชื่อเป็น Nemesis ไปแล้ว แต่ว่าต้องบอกครับว่าเท่แบบนี่คือเท่มากๆครับตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Knight Frame นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะเห็นด้านของสมดุลแล้วก็พลังนะครับ เรียกได้ว่ารอบตัวครับ รายละเอียดดีมาก วัสดุดีมากนะครับ ความเทพนี่คือสุดยอดจริงๆครับ ตัวนี้ครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะใส่อาวุธมาดูจุดขยับก่อนดีกว่าครับ จุดขยับอย่างแรกเลย อันนี้น่าจะเห็นกันไปแล้วคือปีกครับ ขยับได้นะครับ ขยับปีกขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ เรื่องลูซิเฟอร์ปีกก็น่าจะขึ้นประมาณนี้นะโอเคครับ หัวครับหมุนได้เต็มที่นะครับ หมุนง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย360 องศาเลยนะ แต่ผมไม่อยากหมุนสุดเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็แขนครับ ยกขึ้นได้ไม่ติดปีกนะครับผมแต่ไม่ได้360องศานะโอเค แบบนี้นะครับอันนี้แป๊บหนึ่งเกาะหลุดนะครับ ใส่กลับเข้าไปก่อน ใส่กลับไม่ยากครับยังดีนะ แล้วก็หมุนแขนได้นะครับ แบบนี้ขยับข้อศอกได้เกือบ ประมาณ 90 กว่าองศานะหมุนมือได้360องศานะครับพร้อมหมุนเอวได้เต็มที่นะครับ การจริงๆเตะไปได้ขนาดนี้ครับเตะได้สุดเลยที่สำคัญคือกระโปรงทั้งหมด4อันเนี่ยครับขยับแยกกันหมดนะเพราะฉะนั้นผมเตะแบบนี้ปุ๊บฝั่งนี้ก็ไม่ขยับผมเตะไปข้างหลังครับ ก็ขยับตรงนี้นะครับผม แบบนี้จะเห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่โดนกล้องจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะยืดออกมานิดนึงนะทำให้ขยับแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็เตะไปข้างๆได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ชิ้นส่วนหลุดเฉยๆนะครับ โอเคแล้วก็ เข่าครับเป็น2จังหวะนะครับเพราะงั้นได้สุดเลยเท้าครับเป็นบอลจอยส์นะครับเพราะเนี่ยตรงๆเลยคือจุดขยับครับถือว่าทำดีมากๆนะแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยแน่นมากๆเลยสามารถทำให้จัดท่าทางต่างๆครับเล่นแบบต่างๆได้เรียกว่าเต็มที่เลยนะครับอลังการจริงทีนี้มาใส่อาวุธกันดีกว่าซึ่งวิธีการใส่อาวุธครับอันนี้อย่างแรกเลยคือตัวมือนี่ครับต้องเปลี่ยนก็จะต้องถอดในส่วนของ แผงหลังมือตรงนี้ออกนะครับแล้วก็นำมือที่เป็นมือตัวที่เป็นชูนิ้วโป้งเนี่ยมาใส่แทนนะครับชึบ แบบนี้แล้วก็ประกบเข้าไป โอเคเข้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ตัวดาบครับเราต้อง อันนี้ครับ Heaven Edge นะครับดึงออกมาแบบนี้ใส่เข้าไปที่มือชึบ ใส่จนสุดนะครับแล้วก็ประกบกลับเข้าไป ก็จะเป็นการใส่อาวุธเรียบร้อยนะครับกับ Heaven Edge แล้วก็ถือโล่ครับโล่นี้ก็ใช้มือนี้ได้เลยนะครับใส่ชิปเข้าไปนะครับ Nemesis Shield โอเคเท่านี้ครับก็จะติดตั้งอาวุธเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับกับ lbx Lucifer นะครับผมแต่ชิ้นส่วนหลุดนะครับรอแป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้เสร็จสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วครับกับ lbx Lucifer นะครับซึ่ง ยิ่งติดอาวุธยิ่งเท่เข้าไปใหญ่นะครับตัวนี้เนี่ยอลังการงานสร้างจริงๆครับฉากแอคชั่นอะไรครับสามารถทำแอคชั่นแบบวิ่งเข้าไปฟันนะครับหรือเอาโล่กันแบบนี้ก็ได้เต็มที่นะครับเนี่ยแอคชั่นทุกอย่างครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งโอเคมาพูดถึงสเปคกันดีกว่าครับอย่างแรกเลยครับเรื่องของท่าไม้ตายครับลูซิเฟอร์ครับมีท่าไม้ตายทั้งหมด2ท่าด้วยกันครับซึ่งทั้ง2ท่านั้นเป็นท่าเฉพาะตัวนะครับท่าที่1ครับจะเป็นท่าที่ลูซิเฟอร์ครับยกดาบขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับแบบนี้เลย ท่านี้ครับชื่อว่าท่า Demonic Sword นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยมันมี2ชื่อ Demonic Sword กับ Demon Sword นะครับท่านี้เนี่ยเป็นคือเหมือนกับให้คิดว่าเป็น Transum Riser ครับก็คือยิงฟันเป็นคลื่นดาบพุ่งลงมาที่พื้นนะครับแล้วเจ้าตัวนี้สามารถลากเพื่อระเบิดพื้นรอบๆได้นะครับเป็นแบบนี้เลยซึ่งท่านี้เนี่ยก็คือท่าที่เป็น ท่าเฉพาะลูซิเฟอร์ส่วนอีกท่าหนึ่งครับชื่อคือท่าไม้สุดยอดครับชื่อว่าท่า Seraphic Wing ครับ Seraphic Wing เนี่ยคือท่าที่ลูซิเฟอร์ครับจะกางปีกนะแล้วปีกก็จะมันขยายออกแล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าไปครับจากนั้นเนี่ยก็จะยิงแสงนะครับ กี่ร้อยอันก็ไม่รู้ครับ พุ่งลงมาจากปีกครับ เป็นแสงเลเซอร์ครับ ซึ่งเลเซอร์ในบอลเซนกิเนี่ยถือเป็นอาวุธที่รุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็ทั้งหมดครับจะเป็นท่าแบบที่ทำลายศัตรูทั้งหมดบนพื้นนะครับ นี่คือท่าที่2ครับ แล้วก็ แน่นอนครับว่าในเกมนะครับท่า Seraphic Wing ครับเป็นหนึ่งในท่าที่อลังการมากๆนะครับ แล้วก็ใช้เกจถึง 5 เกจด้วยกันครับ เพราะงั้นเนี่ยคือเป็นท่าที่น่าเกือบเกือบติด top แรงสุดในเกมเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เท่จริงครับ lbx Lucifer นะครับ การจัดท่าอะไรครับก็สามารถทำได้ตามสบายนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีจุด ที่แบบผมจะติได้เลยนะตัวนี้ อาจจะเพราะผมอวยเกินไปนะครับ แต่โอเคแหละ จุดติมันน้อยครับตัวนี้นอกรวมๆแล้วคือยอดเยี่ยมมากๆนะครับรายละเอียดปีกรายละเอียดสีอะไรครับ ถือว่าทำดีหมดเลยนะครับผม โอเคครับแล้วก็นี่แหละครับก็คือ lbx นะครับ Lucifer ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Nemesis ไปเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเป็น lbx Gate Hyper Function นะครับ ที่เทียบกับ MG เลยของกันดั้มนะครับผมทำให้รายละเอียดเนี่ยจุดขยับเนี่ยทุกอย่างถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่า the best มากๆนะครับและแน่นอนครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย